เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับจอใจเดียวสายลับของผมโทรมาบอกโทรมาถามบอกลูกพี่อยากรู้ไหม8ผู้ต้องหาที่ DSI เตรียมจะออกหมายเรียกคดีอาญาฮั้วเลือกตั้งสวในฐานความผิดอ้างยี่ฟอกเงินอยากรู้ไหมลูกพี่ว่ามีใครบ้างผมก็บอกเอ้ารู้จริงดิ8รายชื่ออยู่ในมือผมครับ จะเปิดเลยเหรอฮะเอาอย่างนั้นเลยเหรอ เป็นสว2คนครับ เอาสวก่อนครับสวนี่ นางสาว อัดอะไรสักอย่างนี้นะ อัดอะไรสักอย่างไม่ นะ อีกสวอีกคนครับนางสาวแหมชื่อฝรั่งหน่อย ชื่อฝรั่งหน่อย นะสวนี่2คนเป็นสุภาพสตรีหมดเลยนางสาวหมดเลยนะครับส่วนคนที่ไม่ใช่สว นางนิ นายสุ นายวละ นางพระ <laughs> นายวง นายเลิศ <laughs> บางคนบอกเอาทนายอันจะเปิดแบบนี้เปิดทำไมเอาเป็นว่า8รายชื่อครับอยู่ในมือของผมเดี๋ยวคลิปต่อไปครับผมให้คำมั่นสัญญาบอกจะเปิดหลักฐานที่ผมเชื่อว่ากกต.จะล้มคดีหุ้นเลือกตั้งสว แน่นอนเจอกันในคลิปหน้าครับ